นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาติ ต่อไปก็ ให้ญาติโยมทุกคน นั่งตามสบายนะไม่ต้องพนมมือ ฟังธรรมะ เล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นประโยชน์ วันนี้ เรามาร่วมงาน มาไว้อาลัยคุณพ่อ สุเทพพึ่งน้อย ซึ่งได้ละจากโลกนี้ไป ตามกฎธรรมดา ซึ่งทุกคนไม่ว่าเราว่าเขาว่าใคร ก็ต้องเป็นไปตามกฎของธรรมดา คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็เป็นอนัตตาความว่างเปล่า พวกเราทุกๆคนถึงจุดหนึ่งก็ต้องไปเป็นเช่นนี้ ไม่ช้าก็เร็ว แต่พวกเรานั้นน่ะ อยู่ด้วยความประมาท ประมาทคืออะไรคือคิดว่า เราจะไม่ตาย คิดว่าเราตายแต่ว่าไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่ใช่ปีนี้ คงจะอีกนาน นะ วันนี้อาตมามาที่นี่ก็ไปกราบท่านเจ้าคุณนอ ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์จะเรียกว่าองค์แรกในชีวิตที่นับถือท่าน นะอาตมาบวชก็เพราะเจ้าคุณนอ นับถือท่านเป็นครูบาอาจารย์เหนือหัว เจ้าคุณนอท่านจะเขียนไว้ในหนังสือที่แจกไปเนี่ยมีบทหนึ่งท่านเขียน ท่านบอกว่า ระลึกถึงความตายสบายนัก มันหักลักหักหลงในสงสาร ทั้งมืดมนโมหันอันธการ ทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ นั้นพวกเราทุกคน เรานึกถึงอย่างอื่นได้ เราเตรียมการอย่างอื่นได้เตรียมบ้านเตรียมรถเตรียมผ่อนนู่นเตรียมซื้อนี่เตรียมได้หมด ลูกใกล้จะเกิดเราก็เตรียมคลอด นะ ป่วยเราก็เตรียมหมอ แต่เรา ตายเนี่ยเราไม่ค่อยเตรียมกัน นะ ท่านพุทธทาสถึงบอกตายก่อนตาย นะจงตายเสียก่อนตาย อ้าวไอ้การตายก่อนตายคืออะไร ก็คือความไม่ประมาทนั่นเอง นั้นอาตมาอยากจะเรียกความตายชนิดนี้ว่า ความงดงาม ความตายที่งดงาม นะเหมือนคุณพ่อ คุณพ่อสุเทพเนี่ย ท่านก็มีห่วง ท่านก็มีกังวล ห่วงของท่านคืออะไร ก็คือความดี นะสมัยก่อน ทุกเดือนก็ต้องไปหาพ่อหาแม่ไปกราบปู่กราบย่า พาลูกพาหลานไปกราบ ไปเยี่ยม ญาติประจำเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่บ่อยๆอ้าว พอแก่มา เป็นห่วงห่วงทำบุญ ห่วงว่าอยากจะสร้างพระ ก็บอกลูกเตรียมทุกอย่างไว้เพื่อที่จะทำพระ แม้ตัวเองจะอยู่ไม่ทันได้ทำ แต่สิ่งที่พูดที่ทำไว้ที่ตั้งใจไว้ ลูกเมียก็ทำจนสำเร็จได้อย่างงดงาม นะ นี่คือ การห่วงอย่างนี้เป็นการห่วงเดียวได้บุญ นะ ไม่ได้ห่วงทรัพย์สินไม่ได้ห่วงลูกหลานไม่ได้ห่วงโฉนดที่ดิน แต่ ห่วงอันนี้เป็นบุญ นะ อาตมาเคยเจอครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะ โยมเขามาถือศีลอยู่วัด เขามาเล่าให้ฟัง บอกอาจารย์ช่วยตรวจดูให้หน่อย แม่ผูกคอตาย ไปเกิดอยู่ขุมไหน นะแม่ผูกคอตายไม่รู้ทำบุญจะได้รับหรือเปล่า ทะเลาะกับพ่อแล้วก็แขวนคอตาย อาจารย์ของอาตมาองค์หนึ่งท่านก็นั่งสมาธิดู ท่านบอกว่าเอ้ยในนรกมันไม่มีนี่หว่า คนชื่อนี้ไม่มีอยู่ในนรก เขาบอกเอ๊ะเขาก็ได้ยินได้ฟังมาว่าคนแขวนคอตายมันต้องตกนรกนะ แล้วทำไม แม่ของฉันจึงไม่ตกนรก ก็ถามว่าแม่ตายเพราะอะไร อ๋อ น้องชายบวช น้องชายจะบวช ไอ้แม่ก็เตรียมงานบวชอย่างดี ไอ้พ่อเนี่ยกินแต่เหล้าเมายาไม่ดูแลเลยไม่มาช่วยจัดงานเลย วันจะบวชพรุ่งนี้ก็ยังกินเหล้ายังไปเที่ยวอยู่ แม่ก็ไปตาม ให้มาช่วยงาน พอไปตามไอ้พ่อก็ด่าแม่ ทะเลาะเป็นเรื่องใหญ่โต แม่ก็น้อยใจอารมณ์ชั่ววูบไปแขวนคอตาย พรุ่งนี้จะบวชลูกชายนะไปแขวนคอ ขนาดที่แขวนคอนั่นนะใกล้จะขาดใจนะ แวบหนึ่งเป็นห่วง เป็นห่วงว่า ถ้าเราตายแล้วพรุ่งนี้ใครจะทำกับข้าวถวายพระ ถ้าเราตายแล้วงานบวชใครจะเป็นคนจัด พอคิดไปแล้วก็ขาดใจตายตอนนั้น ปรากฏว่าห่วงอันนี้แหละ เป็นกุศลจิต พาให้ไปเกิด บนสวรรค์ได้ โยมคิดดูนะ มันไม่ใช่หนึ่งในหลายหลายล้านนะหนึ่งในพันในล้านนะกว่าจะใครจะคิดได้เพราะว่าเป็นห่วงว่าลูกจะบวชพรุ่งนี้ใคร จะเป็นคนจัดงานด้วยกุศลตัวนี้แหละ กลายไปเกิดบนสวรรค์เลย ไอ้พ่อเสียใจที่เมียตาย วันรุ่งขึ้นก็เลยบวชทั้งพ่อทั้งลูกเลย ไอ้ลูกสึกพ่ออยู่มาจนเป็นเจ้าอาวาส ตายคาผ้าเหลืองเลย เนี่ย อันนี้ก็คือเหตุหนึ่งว่าความห่วงนะถ้าเราห่วงในสิ่งที่ดี เหมือนพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ยก็เป็นห่วงสัตว์โลก ไม่ว่าชาติไหนชาติไหนก็ไม่พ้นทุกข์เพราะเป็นห่วงสัตว์โลกปรารถนาพระสัมมาสัมโพธิญาณ ปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ความห่วงอันนี้เป็นความห่วงที่ยิ่งใหญ่นะเป็นสิ่งที่ดีงาม แม้จะเป็นภพเป็นชาติ ยังวัฏฏะสงสารให้เจริญแต่ว่าเป็นไปเพื่อความ พ้นทุกข์ก็คือปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้านั่นเอง งั้นพวกเราทุกคนนะญาติโยมทุกคนนะ เรามางานนี้แล้วให้ได้ประโยชน์กลับไป ตอนนี้เราห่วงอะไร ห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สมบัติ ห่วงเหล่านั้นไปกับเราไม่ได้เลย ไม่ได้เลยจริงๆนะแต่ถ้าเราทำความดีห่วงใจห่วงกังวลอยู่กับความดีงาม อยู่กับศีลกับธรรม ไอ้ห่วงตัวนี้แหละ มันไม่ใช่เป็นเครื่องร้อยลัดเป็นเครื่องที่จะพาเราไปสู่อิสรภาพ ก็คือความดีงามนั่นเอง แต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ย ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้ละชั่วให้ทำดีแล้วสุดท้าย ก็ทำใจให้บริสุทธิ์ ตัดห่วงทั้งหมด นะตัดห่วงทั้งหมดไม่ให้ติดยึดเลย เมื่อกี้ไปนั่งคุยกับ ท่านอาจารย์มนตรี นะกุฏิของหลวงปู่มหาพันธ์ข้างๆ ที่ไว้อัฐิเจ้าคุณนอ คุยไปคุยมาท่านก็เล่าอุปัชฌาย์ของท่าน คือสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดเทพศิรินทร์ ท่านสนิทกับสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระญาณสังวรก็ ทั้งองค์ทั้งคู่ก็ปรริญญา9ประโยคเหมือนกัน สมเด็จพระญาณก็ถามสมเด็จวรรณรัตน์ว่า ท่าน ไอ้คำว่า กาฝากไอ้คำว่าเกาะกับคำว่าติด มันเป็นยังไงช่วยอธิบายให้หน่อย นะไอ้คำว่าเกาะไอ้กับคำว่าติด ในบาลีมันแปลว่ายังไง สมเด็จพระวรรณรัตน์มากลับมาที่วัด ก็บอกอาจารย์มนตรี อาจารย์มนตรีไปกราบบอกมนตรี ช่วยไปหยิบพระไตรปิฎกเล่มนี้นะ ไปเปิดหน้าที่เท่านี้นะ บรรทัดที่3นะ มันมีเรื่องนี้อยู่ช่วยดูหน่อย อาจารย์มนตรีก็ตกใจบอกโอ้โห หลวงพ่อใน 80-90 แล้วความจำเป็นเลิศรู้แม้แต่เล่มรู้แม้แต่หน้า รู้ยันบรรทัดไหน ก็เปิดดู แล้วท่านก็จดแล้วก็ ส่งไปให้สมเด็จพระญาณ เกาะเนี่ย เพียงชั่วคราว แต่ติดเนี่ยมันไม่ยอมปล่อยนะมันยึดนะ พวกเราเนี่ยไอ้คำว่าเกาะเนี่ยเราจะเกาะนิดๆหน่อยๆขอเกาะไปหน่อยนะ แต่ว่าไอ้คำว่าติดยึดเนี่ย มันไม่ยอมปล่อย มันหนักกว่าเกาะ พวกเราทุกคนเนี่ยเราอยู่ร่วมกันนะ สามีภรรยานะ เราอยู่กัน แค่เกาะเกี่ยวกันมา แต่วันหนึ่งเราต้องปล่อยนะ เราอย่าติดกันนะ รักขนาดไหนมันก็ต้องปล่อย แต่ถ้าเราติดเลย ฉันจะไม่จากเธอเธอจะไม่จากฉัน เธอเป็นอะไรไปฉันจะอยู่ไม่ได้ฉันตายแน่ๆโอ้อย่างนี้ยึดติดแล้ว นะ นั้นพวกเราทุกคน เรายึดอะไรอันนั้นก็เป็นทุกข์ หลวงพ่อชา ไปธุดงค์ ไปอยู่กับหลวงปู่กินรี ธุดงค์อยู่9 ปี คิดถึงบ้าน บอกหลวงปู่กินรีว่าจะขอกลับไปบ้านไปเยี่ยมพ่อแม่หน่อย จากมา9 ปีแล้ว หลวงพ่อชาก็ถามว่า ท่านชา กลับบ้านคิดถึงใคร ถ้าท่านคิดถึงใครเป็นห่วงใคร คนนั้นจะให้โทษท่าน คิดถึงใครเป็นห่วงใครคนนั้นจะให้โทษท่าน เอ๊ะให้โทษแหละก็คือความยึดติดนี่แหละ ความเกาะความยึดนี่แหละมันให้โทษ พวกเรายึดอะไรก็สิ่งนั้นก็ให้โทษเรา ในโลกนี้เนี่ย มันมีแต่ทุกข์มากทุกข์น้อย ไอ้สุขเนี่ยมันแทบจะหาไม่ได้เลย ที่โยมว่ามีความสุขความสุข มามองไปจริงๆมันไม่ใช่ความสุข โอ้วันนี้ร่างกายสบายแข็งแรงอ้าวตกเย็นมาหิวอีกแล้ว ปวดอุจจาระปัสสาวะปวดเมื่อยตัวแล้ว ง่วงนอนอีกแล้วอยากกินนั่นอยากกินนี่ โอ้ ไอ้ร่างกายเนี่ยมันตัวอกตัญญูเนี่ย หาให้มันอย่างดี สุดท้ายมันก็แก่เจ็บและก็ตาย ไอ้ตัวกตัญญูคือหัวใจของเรา ทำไมเราไม่ให้อาหารใจเราบ้าง ทำไมเราไม่ฝึกใจเราบ้าง นะ เรากตัญญูกับคนอื่นได้กตัญญูกับหัวใจเรา หัวใจเรานี่แหละจะเป็นที่พึ่งแก่เราแม้ยามที่เราสิ้นชีวิตไปแล้ว สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย วัดเทพศิรินทร์โดนระเบิดถล่มนะ สนามบินไอหัวลำโพงก็โดนระเบิด พระวัดเทพศิรินทร์หนีหมด เขาเชิญออกไปนอกวัดหมดเพราะมันเป็นจุดอันตราย ทั้งวัดเหลืออยู่สองรูปคือท่านเจ้าคุณนอ กับหลวงปู่มหาพันธ์ที่อาตมาไปกราบกุฏิท่านเนี่ย สององค์อยู่ด้วยกัน พอตกเย็น ก็ไปทำวัดในโบสถ์ด้วยกัน วันหนึ่งระเบิดมาทิ้งระเบิด กุฏิข้างกุฏิท่านเจ้าคุณนอกุฏิพังไปแถบหนึ่ง เจ้าคุณนอนั่งอยู่ตัวนี้มีแต่ขี้ฝุ่นมีแต่ก้อนอิฐเต็มตัวไปหมด น้องชายของท่านเนี่ยพอเครื่องบินไปแล้วก็วิ่งเข้ามาในวัดมาดูพี่ชาย เห็นเจ้าคุณนอนนั่งอยู่ท่ามกลางกองซากปรักหักพัง บอกเจ้าคุณพี่ ย้ายวัดเถอะหลบไปสักหน่อยเถอะ เฮ้ยไม่เป็นไร ถ้ามันจะตายอยู่ที่ไหนมันก็ตาย ทำไมท่านไม่ไปท่านอธิษฐานไว้ว่า จะไม่ออกจากวัด แม้แต่ก้าวเดียว เจ้าคุณนอตลอดชีวิตของท่าน40 กว่าปีที่บวช ท่านไม่เคยออกจากวัดเลย ท่านมีแค่กุฏิ แล้วก็ โบสถ์เท่านั้นเอง ชีวิตของท่านมีแค่นี้ จนเขาล่ำลือกันว่า เอ๊ะท่านเจ้าคุณนอ ธุดงค์ก็ไม่ไปป่าช้าป่าไหนก็ไม่ไป ท่านจะบรรลุธรรมได้หรือ หลวงตามหาบัวเรียกท่านเจ้าคุณนอว่า พระอรหันต์กลางกรุง นะบรรลุในกุฏิ แคบๆก็อยู่ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นป่าใหญ่ นะ ครั้งหนึ่งหลวงตามหาบัวมาวัดเทพ เจอเจ้าคุณนอ ไปทำวัดเช้าเย็นเช้าด้วยตอนเย็นด้วยกันเห็นเจ้าคุณนอก็นึกในใจว่า เดี๋ยวเราสวดมนต์เสร็จเราจะไปกราบสนทนาธรรมกับท่าน คิดอย่างนั้น พอสวดมนต์เสร็จปรากฏว่า ชาวบ้าน คนรู้จักก็มาหาหลวงตามหาบัวมาคุย สนทนาจนทุ่มสองทุ่มก็ไม่ไป พอไปแล้วท่านก็ จะไปกราบเจ้าคุณนอก็เลยเวลาแล้ว ท่านไม่รับ กลัวท่านจะไม่รับแขกก็เลยไม่ได้ไปกราบ เช้ามาก็ มีธุระไปที่อื่น ตอนเช้าเจ้าคุณนอมาสวดมนต์ ตอนทำวัดเช้าถามพระว่า เอ๊ะมหาบัวไปไหน เมื่อคืนว่าจะมาหาเรา เราก็รออยู่ไม่เห็นมาเลย นะ คือว่าไม่ได้พูดนะคิดในใจว่าจะมา เจ้าคุณนอก็รอบอกมหาบัวไม่มาเจ้าคุณหลวงตามหาบัวโอ้นี่แหละพระอรหันต์กลางกลุ่ม ไม่จำเป็นต้องไปป่าไปเขาที่ไหนเอากุฏินั่นแหละเป็นป่า อันนี้เราก็เอาแบบท่านบ้างสินะ โยมไม่ต้องไปวัดไหนก็ได้เอาบ้านเป็นวัดเอาห้องพระเป็นโบสถ์ นั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนา เราต้องฝึกไว้สิ อาตมาว่าในโลกนี้ความงดงามที่สุด มีอยู่อย่างเดียว คือ การตายที่งดงาม ในโลกนี้จะมีกี่คน ที่จากไปอย่างงดงาม ท่านเจ้าคุณนอ ท่านบอกเอาไว้ว่า ท่านจะหยุด วันใดที่ท่านไม่มาสวดมนต์ วันนั้นคือวันที่ท่านสิ้น ท่านเจ้าคุณนอบวช 30-40 ปี 40 กว่าปี ขาดทำวัด2 วัน วันหนึ่งโดนงูฉกคางคกขาบวมเดินไม่ได้อุปัชฌาย์บอกไม่ต้องไปหรอก และอีกวันหนึ่งคือวันท่านมรณภาพ เจ้าคุณนอไม่ไปสวดมนต์นี่แตกตื่นทั้งวัด ไปดูที่กุฏิเห็นกุฏิเงียบ นะ ตอนเพลยังลูกหลานเอาอาหารมาส่งท่านก็บอกว่าเอากลับไปวันนี้ไม่ฉัน ท่านเข้าไปห่มจีวรผ้าไตรนอนตะแคงขวานอนหงายนอนห่มผ้าเนี่ยกางมุ้งอย่างดี มรณภาพด้วยอาการสงบ นี่คือผู้ที่จากไปอย่างงดงาม นะ และอีกองค์ก็ที่นี่หลวงปู่มหาอัมพันธ์บุญหลงพระครูภาวนาวิสุทธิ์ อาตมาก็ได้มีโอกาสกราบท่าน ท่านก็เป็นพระดี เวลาไปกราบท่านท่านป่วยหนัก อาตมาคุยคุยคุยอยู่เนี่ยท่านก็ยกกระโถนขึ้นมาอ้าปากอาเจียนก็พุ่งออกมา เราโอ้หลวงปู่นิมนต์พักเถอะนิมนต์พักเถอะหลวงปู่ หลวงปู่เป็นขนาดนี้แล้ว ท่านบอกไม่ได้ ท่านมาเยี่ยมผมจะให้ผมเป็นตุ๊กตาได้ยังไง มาก็ต้องคุยกันสนทนาธรรมกัน ท่านก็สอนธรรมะ นะ แล้ววันที่ท่านจะมรณภาพท่านเรียกอาจารย์มนตรีไปเอามือลูบศีรษะแล้วบอกว่า มนตรีจากนี้ไปท่านไม่ลำบากแล้วนะ ท่านไม่ต้องลำบากแล้ว คืนนั้นท่านก็ จะเข้าห้องน้ำอาจารย์มนตรีก็อุ้มท่านเข้าห้องน้ำท่านก็นั่งในห้องน้ำ ในกุฏินะนั่งเข้าสมาธิ มรณภาพในท่านั่ง อาจารย์มนตรีก็เลยทุบห้องน้ำออกบอกเป็นห้องนิพพานของอาจารย์ท่าน ก่อนจะเสียไม่กี่วัน ก่อนจะเสียนี่นั่งอยู่ ดูหนังสือพิมพ์ ดูข่าวโอ้ตอนนี้มันแล้งนะภาคกลางก็แล้งตรงนู้นก็แล้ง โยมที่นั่งอ่านด้วยบอกหลวงพ่อปีนี้มันแล้งจัดเลยนะอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทนี่แล้งหมดเลย ทำยังไงดี ชาวบ้านจะอดตายแล้ว ท่านพับหนังสือแล้วก็นั่งหลับตา ฝนตกหนัก2 ชั่วโมง นะฝนตกหนัก2 ชั่วโมงภาคกลางสิงห์บุรีตกหนักแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลย พอลืมตาขึ้นมาลูกศิษย์ถามหลวงพ่อทำได้ยังไง ท่านบอกว่า คุณอย่าไปเล่าให้ใครฟังนะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าโม้ อย่าไปเล่าให้ใครฟัง อันนี้คือพลังจิตของพระผู้ปฏิบัติดี นั้นพวกเราทุกคนเนี่ยที่นั่งอยู่ที่เนี่ย เรามีของดีเท่ากัน อาตมาหรือโยมหรือพระที่ไหนเราก็มีกายวาจาใจ แต่ว่า กายเราดีแค่ไหน วาจาเราดีแค่ไหนใจเราดีแค่ไหนเท่านั้นเอง นะ ให้ช่วย ฝึกจิตของเราก่อนที่จะหมดลมหายใจนะ เมื่อเราตายไปแล้วมันหมดโอกาสนะหมดโอกาส อย่าคิดว่าโอ้ฉันแก่แล้ว ฉัน70แล้ว60แล้ว แหมไอ้นักวิ่งมาราธอนเนี่ย มันวิ่งไวตอนไหนรู้ไหม ตอนมันใกล้ถึงเส้นชัยเนี่ยมันต้องวิ่งแล้วมันไม่มีเวลาแล้ว อย่างน้อยให้ไปเป็นลมอยู่ตรงเส้นชัยก็ยังดี นะอย่าท้อถอย วาระสุดท้ายมาถึงเนี่ยโยม มันเวทนากล้ามาก ถ้ามันไม่กล้ามากมันไม่ตายหรอก เวทนามากมันจึงสิ้นลม นะ นั้นเราต้องเตรียมตัวพร้อมรับมือมัจจุราช ถ้าเราไม่ปล่อยไม่วางตั้งแต่วันนี้ ถึงวันนั้นใครจะช่วยเราได้ ใครจะเป็นที่พึ่งแก่เรา อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ตนเป็นแสงสว่างแห่งตน ใครอื่นเล่า จะเป็นที่พึ่งแก่เราได้ แม้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายืนอยู่ประทับอยู่หน้าเรา ถ้าเราไม่ประพฤติปฏิบัติไม่ทำตาม ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร นะไม่เกิดประโยชน์อะไร นั้นจงตั้งใจนะ ความกตัญญูนี่ก็สำคัญ ท่านเจ้าคุณนอก็ดี หลวงปู่มหาพันธ์ก็ดี เป็นผู้ที่เลิศในความกตัญญู ท่านจะกราบพระวันละห้าครั้ง กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กราบคุณบิดามารดา กราบคุณครูบาอาจารย์ ท่านจะทำเช่นนี้ตลอด นะ ฉะนั้นพวกเราเนี่ยวันนี้เรามาร่วมงานของคุณพ่อสุเทพ ซึ่งเป็นพ่อเราเป็นสามีเราเป็นพี่เป็นญาติเป็นลุงเป็นน้าเป็นปู่ ถึงวันนี้ ทุกคนต้องมี ต้องพลัดพรากจากกันเป็นของธรรมดา ความรักความผูกพัน เกี่ยวเนื่องกันแล้วก็ต้องพรากจากกัน อาตมามี พระที่นับถือองค์หนึ่ง เป็นลูกศิษย์หลวงปู่แหวนชื่อว่าหลวงปู่สวัสดิ์ปัญญาทโล อยู่วัดโป่งจันทร์จังหวัดจันทบุรี หลวงปู่แหวนให้ไปอยู่ที่นั่น ในพรรษาที่ผ่านมาท่านเพิ่งมรณภาพ ท่านป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย หมอบอกว่าไม่เกิน6 เดือน ท่านบอกโอ้นานจัง ขอให้น้อยๆหน่อยได้ไหม ภายใน6 เดือนท่านไปเหนือใต้ใครรับนิมนต์ไปหมดเลยเทศเสียงดังฟังชัด แล้วพอใกล้จะสิ้นเนี่ย ท่านอาตมาไปเยี่ยมท่าน โอ้เห็นท่านป่วยหนักเราก็ไม่อยากคุยนานท่านบอกไม่เป็นไร ผมไม่เคยกลัวตาย แล้วบอกท่านคอยดูผมนะ ผมจะตายอย่างผู้ชนะ จะไม่ตายอย่างผู้แพ้ แล้วท่านก็กลับไปบ้านเกิดท่าน ท่านคนขอนแก่น ท่านก็ไปจากจันทบุรีไปขอนแก่น ไปทำไม ไปทำเมน นะไปให้ลูกหลานตัดต้นไม้ในสวนบ้านเก่าท่านน่ะตัดไม้มาเป็นท่อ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 นมาซ้อนซ้อนกัน แล้วก็ทำเมนกลางวัด ที่ขอนแก่นน่ะวัดบ้านเกิดวัดที่ท่านบวชอะ ทำอะไรเสร็จเรียบร้อย มีหลวงปู่หลวงพ่อมาเยี่ยมหลายองค์ท่านก็พาไปดูเมนท่านแล้วฝากฝังว่าถ้าผมตายแล้วนะมาช่วยกันนา มาช่วยกันเผานามาเผาร่างผู้เฒ่านา หลวงปู่สุพจน์อยู่จังหวัดตราด อยู่ติดกับจันทบุรีเป็นเพื่อนกันก็มาเยี่ยม หลวงปู่สวัสดิ์ก็ฝากหลวงท่านสุพจน์ดูแลงานศพผมมาช่วยกันนา หลวงปู่สุพจน์บอกเอ้ยไม่ช่วยหรอก จะช่วยทำไม เดี๋ยวเราก็ไปด้วยกัน นะท่านจับมือกันนะแล้วเราก็บอกว่าเราจะไปพร้อมกัน หลวงปู่สุพจน์กลับไปก็มรณภาพ หลวงปู่สวัสดิ์ก็มรณภาพ ทั้งสององค์เป็นเพื่อนกันก็มรณภาพในเวลาไล่เลี่ยกัน นะวันก่อนจะเสียประมาณ2 วัน ลูกศิษย์ ไปถ่ายวิดีโอถ่ายไปเยี่ยมหลวงปู่สวัสดิ์ ท่านลุกขึ้นมานั่งท่านพูดคำหนึ่ง อาตมาซึ้งใจมากเลยท่านบอกว่า ตาลเดี่ยวยืนต้น บนยอดเขาหิมาลัย ตาลเดี่ยวยืนต้นบนยอดเขาหิมาลัย ต้านฟ้าต้านลมต้านดินต้านน้ำ ไม่มีพี่ไม่มีน้อง มีแต่ความเคยเกี่ยวข้องกันมาเท่านั้นเอง เนี่ยท่านพูดคำพูดสุดท้ายของท่าน ก็เหมือนพวกเราทุกคนญาติโยมทุกคนนะเวลาโยมป่วยใกล้จะตายเนี่ย โยมก็เหมือนตาลเดี่ยวยืนต้นบนยอดเขาใครช่วยไม่ได้เลย โยมป่วยโอยโอย เขาก็ช่วยเราไม่ได้เอาความเจ็บปวดไปสัก 10% 2% ก็ไม่ได้ นะ และทุกคนที่มาญาติพี่น้องก็เพียงแต่เคยเกี่ยวข้องกันมาแล้วก็ต้องจากกันไป นะ ท่านพูดคำนี้ไม่นานท่านก็สิ้น นะไปแบบอาถรรพ์นะ เวลาเผาศพนี่พระอาทิตย์ทรงกฎ นะ เป็นนกหัสดีลิงเมฆลอยขึ้นไปเลยสวยงาม นี่คือผู้ปฏิบัติดีผู้ เกิดมาเพื่อไม่กลับมา เกิดมาเพื่อจะไม่กลับมาอีกแต่พวกเราเกิดมาเพื่อจะ โอ้ยขอให้ได้มาเกิดเป็นพ่อเป็นลูกกันอีกทุกภพทุกชาติไปเนอะขอให้ได้เกิดเป็นภรรยาเป็นลูกเป็นหลานเอาแต่จะผูกพันผูกพันเป็นโซ่ แล้วใครจะตัดได้ล่ะนะอาตมาจึงบอกว่าทำบุญอะไรก็ตามเถอะ หวังพระนิพพานเอาไว้เถอะ ธรรมใดที่พระพุทธเจ้ารู้แล้วพระอรหันตเจ้ารู้แล้วขอให้ข้าพเจ้าจงมีส่วนแห่งธรรมนั้น นะให้ตั้งใจไว้อย่างนี้บ้าง อย่างน้อยก็เกิดชาติหน้าได้ฟังธรรมะธรรมโมมันจะได้หันกลับมาได้หลงผิดก็ยังกลับถูกนะ วันนี้ก็คิดว่า ได้พูดมาพอสมควร ให้เป็นประโยชน์แก่ญาติโยมว่าเราเตรียมอะไรเตรียมมาเยอะแล้ว เราเตรียมอะไรก็เตรียมมาเยอะแล้วให้เตรียมตัวตาย แล้วเตรียมยังไง ก็ต้องฝึกสมาธิ สวดมนต์เสร็จแล้วก็ตั้งสมาธิพุทโธพุทโธหรือดูลมหายใจ หรือเราถนัดแบบไหนก็ลองทำดู วิชานี้เป็นวิชาที่ดีที่สุดในโลกนี้ ในโลกนี้มีแต่วิชา ที่เป็นไปเพื่อความเกิดความดับ แต่วิชานี้ของพระพุทธเจ้าเป็นไปเพื่อความดับแล้วไม่มาเกิดอีกเรียกว่าสุญญตา ซึ่งมีคุณค่ามากกว่าคำว่าศูนย์ สุญญตาคือความวางความปล่อยวางไม่ยึดถืออะไรในโลกนี้ จิตที่ไม่ยึดถือสิ่งใดในโลกนี้ ได้ชื่อว่าเป็นจิตที่บริสุทธิ์ไม่ติดด้วยไม่เกาะด้วย ว่างเปล่านั่นแหละคือความสุขที่แท้จริงของมนุษย์นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี อันนี้ก็ขอฝากไว้นะ ก็ขอให้ทุกเราทุกคนที่มาวันนี้สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ เนี่ยกำหนดจิตตอนนี้เวลานี้นึกถึงบุญกุศลที่ทำมา ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเคยใส่บาตรแม้นทัพพีหนึ่งกฐินพระป่าอะไรก็แล้วแต่เถอะ บุญกุศลทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้ทำมา ขออุทิศให้ คุณพ่อสุเทพพึ่งน้อย หากท่านมีทุกข์ ขอให้พ้นทุกข์ หากท่านมีความสุข ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกุศลผลบุญ ที่อาตมาก็ดีญาติโยมทั้งหลายก็ดี ลูกหลานทั้งหลาย ที่ได้สร้างพระประธาน สมเด็จพระพุทธเจ้าโกฏัญญะสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สำเร็จแล้วอย่างงดงาม ขอให้คุณพ่อจงภูมิใจ จงดีใจและโมทนาด้วยกุศลอันนี้ ขอให้เป็นที่พึ่งแก่ท่านในสัมปรายภพให้ท่านเป็นสุขจงพ้นทุกข์ โดยทั่วหน้ากัน ทุกทุกท่านเทอญ